โอ้ ไม่อยากอายขึ้นไปแล้ว บ่มีธุระแต่โทรมาหาแม่เมืองตี ไปแหงปวดที เฝ้าแลนไปที่ริมทาง นอนกินบักขาม ในชามครึ่งกาละมัง เมื่อวานกินก้อยหอยปัง บอกเป็นอย่างท้องก็ยังดี
ของทนท่านดี
ไปเริ่มรำคาญ หากท้องนั้นมันเจ็บบ่อยๆเห็นใจพี่หน่อย เพราะช่วงบ้านค่อยบ่มี ไปเป้าเล่นหา เต้นขอบปาจนมีจิลี เมื่อคืนกินซุปหมักมี่ โชคดีที่ท้องไม่พัง
โอ้พอเตยก็ได้เงินว่ะ
วันนั้นกินยา สั่งป้าแต่ยาเบื่อหนู กินแล้วก็เอาไม่อยู่ หรือกินคู่กับยัง ไปกินตอนเช้า ไปนั่งหาวต้นตาไปค้าง ไอ้ก้อยกินยัง ท้องมันจังสีปลาไหล อย่าได้โทนะ ที่พนันสิไหลใส่ผ่าน เอาไว้มือหน้า ขี่แล้วตั้งโทรหาไม่ บ่มีเอียง ปณิสั่งโตเจ้าแปรตาย ว่าเจ้านั้นสิวางสายอดแปรตายหัวใจเกือบสอ ขอบคุณครับ เอาละรายการของพ่อขอตัวไปเรื่องสนิทครับพี่น้องครับพบพ่อกับรายการต่อไปกันแล้วกันครับพี่น้องครับ